ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ ทั้ง สิบสอง นักล่าฝันเนี่ย บอกไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะได้เท่าไหร่ ได้ที่เท่าไหร่ ได้ตำแหน่งเท่าไหร่ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะวันนี้คุณได้เป็นนักล่าฝันในใจของคนดูทุกคน
ตอนนี้นะก็ ทำการปิดรายการกับก้องท็อปออนซีนไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เพิ่งออกอากาศไปนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังนั่งรอการมอบของขวัญจากแฟนคลับนะคะ วันนี้แฟนคลับทุกคนมาหนาแน่นมากเลยมาเต็มสตูเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
วันนี้โอ้โหแบบทุกคนมาคอยให้กำลังใจอย่างเงี้ยก็ดีใจมากที่แบบเขารักผมขนาดนี้ฮะก็อยากขอบคุณมากจริงๆครับรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากครับที่ผมมีทุกคนในวันนี้ฮะก็รักทุกคนนะครับ
วันนี้ก็อยากจะขอบคุณ พี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่ เอาของมาเชียร์พวกเราแล้วซื้อของมาให้พวกเราดีใจมากครับ
มาเชียร์พวกเรา แล้วก็เป็นของที่มีมูลค่ามากทุกชิ้นเลยนะคะ ที่ที่มาให้เราไม่ว่าจะเป็นมูลค่าทางใจแล้วก็มูลค่าทางเนี่ยเนี่ย
แต่ที่สำคัญกว่าสิ่งของครับ
ก็คือความรักอ่า
คือ ทุกๆคนครับความความความรักที่ทุกคนให้ผมนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะพวกเราแบบว่า ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมีอะไรแบบนี้ด้วย
ครับ สิ่งของก็เป็นแค่สิ่งนอกกายครับ แต่ว่า ความรักที่ได้จากทุกคนมันสำคัญกว่าครับ